สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับใน เรื่องการใช้งานของ Telegram นะครับ สืบเนื่องมาจากมีผู้สอบถามเข้ามาครับว่า จะตั้งค่า เสียงแจ้งเตือนจากแอปอย่างไร ผมก็เลยทำเป็นวิดีโอให้ หลายท่านได้ชมกันไปเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วผมก็จะแถม การใช้ต่างๆอีกสักสองหัวข้อย่อยๆนะครับ ก็คือข้อที่ข้อที่สองเนี่ยก็คือเป็นการแก้ข้อความ ที่เราพิมพ์ผิดแล้วเราส่งไปแล้วนะครับ แล้วเราสามารถแก้ไขได้นะครับ อีกข้อหนึ่งก็เป็นการใช้เสียงพูด แทนแป้นพิมพ์นะครับ ซึ่ง <coughs> ตรงนี้ไม่ได้แตกต่างจากใน ไลน์ นะครับ อันหลังแรกเนี่ยมา ตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนกันก่อนนะครับก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Telegram เช่นเดิมนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ นี่นะครับ การแจ้งเตือนและเสียงนี่นะครับ แล้วก็ มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวแชทลับนี่นะครับ แล้วก็มาที่เสียงครับ ค่า default ของตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสียง คือเสียงแจ้งเตือนเริ่มต้น ตัวนี้จะไปเป็นเสียงเดียวกันกับ ข้อความ เอส เอ็ม เอส ของเราเป็น ข้อความอื่นๆที่เราตั้งเสียงที่ที่แอปเหล่านั้นตั้งเสียงไม่ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยแอป Telegram มี สามารถตั้งเสียงได้ ท่านอยากได้เสียงอะไรก็แตะแล้วก็เข้าฟังเสียงได้เลยครับ มันก็จะมีเสียง ไกด์มาให้นะครับ เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดออกได้เลยครับ อันนี้ก็จะกดออกหมดเลยแล้วกันนะครับ มาในหัวข้อที่สองเลยแล้วกันนะครับ หัวข้อที่สองเนี่ยเป็นการแก้ข้อความที่เรา พิมพ์ผิดแล้วเราก็ส่งไปแล้ว นะครับ ในที่นี้ ผมจะพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะครับ พิมพ์ผิดให้ดูนะครับ จะพิมพ์คำว่าเพื่อนนะครับ ดังนี้นะครับ ผมพิมพ์ผิด แล้วผมก็ส่ง นะครับ อันนี้ปลายทางก็จะเห็นแบบนี้ แต่ถ้าเขายังไม่เปิด ก็เราก็แก้ได้เลย การแก้นะครับ ก็คือเข้ามา แตะค้างตัวข้อความที่ที่ผิดนี้นะครับ แตะค้างไว้เลยครับ แตะค้างจนขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็มาเลือกตรงรูปดินสอนี้นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ รูปดินสอนี้ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ เราก็แก้ไขได้เลยครับ นะครับ แก้ไขเสร็จ ก็เข้ามาที่ตรงเครื่องหมายถูกตัวนี้ มันก็จะส่งเข้าไปแก้ไขข้อความที่เราส่งไปแล้ว นะครับ ก็ เป็นอันจบการแก้ไขข้อความที่ เราพิมพ์ผิดแล้วเราส่งไปแล้ว ต่อเนื่องไปเลยนะครับ อีกข้อความอีกหัวข้อหนึ่งก็คือการใช้เสียงพูดแทนการพิมพ์นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้แตกต่างจากในไลน์ครับ ก็ ใช้ลักษณะเดียวกันเลย ก็เข้ามาที่ แป้นพิมพ์ตัวด้านล่างนี้ครับ ในในนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ใต้ ใต้ เครื่องหมาย Enter นี่นะครับโทรศัพท์แต่ละรุ่นอาจจะ ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่มันจะเป็น ปุ่มคล้ายๆปุ่มแป้นพิมพ์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ท่านก็เข้าไปแตะที่ปุ่มแป้นพิมพ์นี้ได้เลย อันนี้มันก็จะให้เราเลือกแป้นพิมพ์ เราก็จะเลือกที่หัวข้อ Google พิมพ์ด้วยเสียงครับ เดี๋ยว ทดสอบการพิมพ์ข้อความ นะครับ อันนี้ผม ใช้เสียงพูดในการพิมพ์ข้อความแล้ว แล้วก็กดส่งไป ก็ ก็ใช้ง่ายๆ ตัวนี้ไม่ได้แตกต่างจากในไลน์ครับ ครับผมวันนี้ก็คงจบ สาม หัวข้อ ในการใช้ Telegram เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ